สวัสดีทุกๆท่านค่ะ เราได้มีโอกาสไปเที่ยวป่ามานะคะ แล้วก็เลยได้เจอเห็ดเมานะคะ ก็เลยเก็บภาพเห็ดเมามาให้ทุกท่านได้ชมนะคะ วิธีการดูเห็ดนะคะ เห็ดที่กินได้กับเห็ดที่กินไม่ได้ดูแบบชาวบ้านนะคะ ก็ค่อนข้างดูยากนะคะ ในแบบนี้เราจะมองไม่เห็นวงแหวนนะคะ โดยปกติแล้วเห็ดเมานะคะ จะต้องมีวงแหวนรอบๆนะคะ ดูแบบพื้นฐานแบบชาวบ้านนะคะ อันนี้เรา มองผิวเผินว่า ไม่มีนะคะ มองดูไม่มี เพราะว่ามันยังตูมอยู่ บางทีวงแหวนน่ะก็อยู่ ตรงช่วงที่หุ้มดอกข้างใต้นะคะ เรายังมองไม่เห็นนะคะ แต่เวลาที่มันบานแล้วเราถึงจะมองเห็นชัดเจนว่ามีวงแหวนอยู่ค่ะ เห็ดที่เก็บนี้เป็นเห็ดเมานะคะ ถ้ามองเผินๆก็จะไม่รู้ว่าเป็นเห็ดเมาเลยค่ะ นะคะ เห็ดเมาน่ากินมากๆค่ะ และอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่เป็นการดูว่าเป็นเห็ดเมาหรือเปล่านะคะ ก็คือว่าเวลาเราไม่มั่นใจเงี้ย เราเก็บเห็ดไปต้มกินหรือผัดกินเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปต้มนะคะ เราก็จะใช้ ข้าวสุกหรือข้าวสารไตไปเนี่ยค่ะ ถ้าว่ามันดำเม็ดข้าวดำอย่างเงี้ยก็เป็นเห็ดที่มีพิษค่ะ อันนี้เราก็เก็บ มายังเยอะเลยนะคะ ถ้ามันกินได้ก็คงดีค่ะ แต่เผอิญมันเป็นเห็ดเมา ดูสิคะดอกน่ากินมากๆเลยค่ะ แต่ที่จริงแล้วมันมีวงแหวนอยู่ข้างใต้นะคะ ข้างใต้อะโดยที่เรายังมองไม่ออกค่ะ เนี่ย อันนี้ค่อนข้างดูลำบากค่ะ เราจะมองว่าเลี่ยมๆไม่ใช่เห็ดเมาที่จริงแล้วเป็นเห็ดเมานะคะ บางชนิดนั่นก็จะมีวงแหวนตรงช่วงโคน ช่วงโคนดอกเห็ด อันนี้ไปอยู่ช่วงปลายด้านบน ก็จะมองออกยาก บางชนิดก็อยู่ตรงกลาง อันนี้คือสัญลักษณ์ที่บอกให้รู้ว่าเป็นเห็ดเมา แต่ถ้าเราเจออย่างเงี้ย อย่างคนที่ ไม่เคยรู้จักนะคะว่าเป็นเห็ดเมาเงี้ย ก็จะ คิดว่าเป็นเห็ดที่ ทานได้นะคะ แต่ที่จริงแล้วกินไม่ได้ค่ะ บางคนอาจจะมองไม่เห็นมีวงแหวน ก็มันอยู่ข้างใต้ไง มันยังไม่บาน เดี๋ยวเรามีภาพดอกบานนะคะ เดี๋ยวก่อน ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง มันน่ากินจริงๆนะคะเนี่ย แล้วเราก็มาเจอดอกบานนะคะ อันนี้ก็จะรู้เลยค่ะ เวลาที่มันบานมาแล้วจะเห็นเลยนะคะว่านี่ มีวงแหวนอย่างเงี้ยค่ะ ลักษณะบอกชัดเจนว่าเป็นเห็ดเมานะคะเนี่ยค่ะ จะมีวงแหวนล้อมรอบ ก้านเห็ดนะคะ อันนี้นะคะจะมีวงแหวนล้อมรอบก้านเห็ด ถ้ามันยังตูมอยู่เงี้ยเราก็ จะมองไม่ออกนะคะ บางชนิดเนี่ยมันก็ ไม่ได้อยู่ในดอกไงจะอยู่ให้เห็นชัดๆเลย แต่บางชนิดเนี่ยเวลามันตูมมันจะหุบอยู่อ่ะ อันเนี้ยมองยากนะคะ แต่ที่คนรู้ๆเขาก็จะรู้ค่ะว่าเป็นเห็ดเมาค่ะ แต่สำหรับคนที่ไม่รู้นะคะ ก็อาจจะ เป็นอันตรายค่ะ อาจจะเก็บไปผิดนะคะ อันนี้เราเอาเห็ดเมามาให้ดูนะคะ ทุกๆท่าน ทั้งดอกตูมและดอกบานก็คือเห็ดเมาเห็ดชนิดเดียวกันค่ะ ที่เป็นเห็ดเมาค่ะ ดูสิคะ วงแหวนจะอยู่ใต้ดอกนะคะเนี่ย อันนี้ยังมองไม่ชัดเจน เวลามันบานอะถึงจะมองออกค่ะ ถ้าเห็นอย่างนี้ก็มองน่ากินนะคะเนี่ย อันตรายค่ะ ถ้าเราไม่รู้นะคะ มาเก็บเห็ดทรงๆนะคะ อันตรายค่ะ เก็บภาพมาให้ทุกท่านได้ชมนะ ฝากติดตาม Piraporn ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ